วันนี้ผมจะพามารับสปินฟรีในเกม Coin Master นะครับ ซึ่งมันมีแอปตัวหนึ่งที่รับสปินได้อะเนี่ยแอปอะไรเนี่ย เนี่ยนะมันก็เข้าไปโหลดใน Play Store ได้เลยว่า ร้านค้าเลย เข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ แล้วกดเข้ามา เนี่ยนะ อันนี้ผมกดเอาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้อ่ะ แล้วกดเอา เนี่ยนะ กดตัวที่สองเนี่ย แล้วเราก็ได้รับสปินฟรี ยี่สิบห้า สปินนะ มันก็จะเอาได้ทุกๆวันเลยนะ เหลือหนึ่งกดเอาเลย เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ